สวัสดีครับ ผมบอยนะครับผม Oil วัยรุ่นสร้างตัวครับมื้อนี้พาเบิ่งอ่ารถนะครับผม รถ isuzu นะครับผมแต่งสวยนะครับคันนี้นี่ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวสองทางเลยครับทางหนึ่งหม้อน้อยทางหนึ่งหม้อใหญ่นะครับ isuzu สามร้อยหกสิบนะครับผมไฟจัดเต็มครับคันนี้ เห็นแลนหินอยู่แถวบ้านนะครับก็เรียกขอไอ้เป็นไทยเพียครับท่อจะพาเบื้องรอบตัวรถนะครับนี่ครับเดี๋ยวพาเบิ้งต่ออีกฝั่งหนึ่งครับสายแข็งบุรีรัมย์นะครับนี่ครับตูดท่อท่อหกใบเลยครับฟังนี่ฟังเสียงแน่ดังมวนสุดยอดครับโอ้ครับเสียงโบไหมครับสุดยอดเลยคันนี้ครับผมสุดยอดเลยแต่งนะครับไอ้ละว่าผู้ใดมักถึกใจคันไปเฮ็ดก็ขอถ่ายคลิปได้นะครับเอาสั้นผมจะขอเฮ็ดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่แน่ๆก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมนำในเด้อครับผมแล้วสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ